บารมีใดในตัวคุณนะคะ เรามาดูกันเลยใบแรกนะคะ คุณเป็นคนที่ มีเลือดนักสู้อยู่มากนะคะ คุณไม่ปล่อย ไม่ยอมในสิ่งใดง่ายๆ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ต่อความท้าทายอะไรง่ายๆ คุณเป็นคนเอาจริงเอาจัง เป็นคนเก่งแม้บ่อยครั้งจะมีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ แต่คุณก็เป็นคนที่ คือถ้าจะได้ปักธงในสิ่งใด คือจะมุ่งมั่นจนชนะน่ะ แล้วถึงจะปล่อยมือ ใครก็ตามที่เข้ามาหาเรื่องคุณนะ ถ้าคุณเฉยนี่คือเฉยนะ แต่ถ้าคุณเริ่มเกมเนี่ย คือถ้าคุณไม่ชนะ คุณจะไม่เริ่มเกม คุณมั่นใจมากพอว่าเกมที่คุณลงเล่นนั้นต้องชนะแต่เพียงอย่างเดียว ความเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ความเป็นคนที่มีมานะ ความเพียรพยายาม ความอดทนอดกลั้น ความจริงจังจริงใจ ความเด็ดขาด ความมีสัจจะ บารมีเหล่านี้ส่งผลให้ชีวิตของคุณเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคน้อยใหญ่มาได้จนถึงวันนี้นะคะ ความที่คุณเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวเยอะแยะมากมายในชีวิต โดนหักหลัง โดนใส่ร้ายป้ายสี โดนนินทา บางคนรอดเป็นรอดตายมาแล้วนักต่อนัก หลายๆครั้ง คุณเนี่ยยิ่งกว่าแมวเก้าชีวิตด้วยซ้ำ บารมีนี้คือความอดทนอดกลั้นโดยแท้จริงนะคะ เป็นผู้ที่สั่งสมประสบการณ์ตรงจากทุกๆเรื่องราวในชีวิตของคุณที่คุณได้รับได้พบเจอมา มันไม่มีอะไรที่จะสุดไปมากกว่า การนอนแอ้งแม้งเหมือนผู้ชายในรูปนี้แล้วอะ บารมีของคุณคือคุณเป็นคนที่เมตตา เมตตาสูงมาก ไม่ว่าจะรู้จะเห็นจะทราบว่าใครคิดไม่ดีไม่ร้าย ใครทำไม่ดีไม่ร้าย ใครพูดไม่ดีไม่ร้าย คุณแค่รู้สึกว่าคุณเอื่อมระอา คุณแค่รู้สึกว่าคุณอยากจะหันหลังให้กับผู้คนเหล่านั้น คือไม่ได้อยากจะไปตอบกลับตอบโต้ ไม่ได้อยากจะไปกลับไปทำร้ายเขาคืน รู้ก็สักแต่ว่ารู้ คือไม่ได้หมายความว่าคุณไม่มีความรู้สึก คุณมีความรู้สึกเสียใจน้อยใจผิดหวัง แต่คุณไม่เคยที่จะอาฆาตมาตร้ายใคร เหล่านี้คือบารมีที่ส่งเสริมให้ชีวิตของคุณประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ และ